สวัสดีครับทุกคนผมโดจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดแพ็คการ์ดตัวละคร อีโว นะครับผม นี่นะแพ็คการ์ดนี่นะอ่าแพ็คการ์ดนี่นะครับได้จากการสะสมวัตถุดิบเปเปโรเอสเนี่ยให้ครบสิบชิ้นนะครับจากอ่าอีเวนต์ login วาเลนไทน์พิเศษนะผมเนี่ยสะสมครบแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับมันมีโอกาสที่จะได้นะ อีโวคิมุน อีโววินเทอร์ อีโวพริว อีโวไกอา อีโวฮายอง อีโวจูนี่ อีโวอานูบิส อีโวสวีทมิเมียน อีโวมูไลจินี่ อีโวนาโอมิ อีโวเอลิเซ่ อีโวอาชา อีโวยุนลัง อีโวควีนสกาเลต อีโวซาโฮ อีโวมิตตี้ แล้วก็ อีโวสีกันดีนะครับ ผมเนี่ยอยากได้อ่า อีโวสีกันดี อีโวมิตตี้ อีโวฮารยอง หรือไม่ก็ อีโววินเทอร์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดได้ตัวอะไร ก็จะเอาตัวนั้นไปเล่นให้ดูนะครับ มาเปิดกันเลยดีกว่า ผมจะได้ตัวอะไรนะ อยากได้วินเทอร์ลูก วินเทอร์จงมา มา อีโวสีกันดี ก็ <laughs> ก็ ก็ ก็ดี คือการนี้ผมก็ยังไม่มีไง เดี๋ยวผมขอไปอัพ แล้วก็จัดเซตก่อนนะ ผมได้ทำการอัพการ์ดเต็ม สามสิบ แล้วนะครับ ป่ะ เรามาดูความสามารถของ อีโว สีกันดีกันนะครับผม ความสามารถที่หนึ่งนะ ใน turn ของฉันนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ย ก็จะมีโอกาสซีเปอร์ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถว เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตกพื้นที่ของฉัน ก็จะมีโอกาส หกสิบห้า เปอร์ เพิ่มค่าบันทางคูณสี่ ความสามารถที่หนึ่งเนี่ย มีขังคุกทั้งหมดภายในแถว แล้วก็มีเพิ่มค่าบันทางคูณสี่ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของเราเนาะ มาตอนนี้ความสามารถที่สองครับ เมื่อก่อสร้างก็จะมีโอกาส สี่สิบห้า เปอร์ เลือกย้ายไปในแถวนะ เมื่อจบ turn ก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบ เปอร์ ติดตั้งกับดักสปริงนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้า เปอร์ ที่เราจะได้แลนด์มาร์คด้วย ความสามารถที่สองเนี่ยมีนะครับ ก่อสร้างเลือกย้ายไปแถว จบ turn วางกับดัก แล้วก็มีโดรนก๊อปปี้ให้ด้วยนะครับผม เส้นจะเล่นก็มีนะครับ หมวกอาร์คชิล เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศ การ์ดเชิญปาร์ตี้ดรอปและก็รองเท้ากักขังยูนิคอร์นเดี๋ยวมาดูกันนะว่า อีโวสีกันดี มันยังพอจะเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับผม มาเจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ลิลลี่
เย้
ลองกองนะ
ได้เล่น
โอ้โห ลิลลี่ลองกอง
สู่อารีนา
ว้าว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 ยังโหดเลย <laughs> เราจะทำอย่างไรดี เออ ไปลูกไป ยาวๆยาวๆ อืม เคลื่อนย้ายไปแถว
ที่ขยาย
ปั๊บ อ่า ไปแถวนะ ไปแถว ถ้าเกิดเรา เดี๋ยวนะ หาที่หลบก่อนนะ ฟับ วาร์ปนะ วาร์ปนะ เฮ้ย ไม่เดินหน้าถอยหลังอ่ะลูก ไม่เดินหน้าถอยหลังหน่อยเหรอจ๊ะ อื ฟับอุ้ยไปแถวดีอยู่นะแต่ว่า แต่ว่าผมวาร์ปไม่ได้เออ
ตาฉันแล้ว
เออเออเออ เดินหน้าเนาะฟับอืมโอ้ย <laughs> ถอยวืดนะ ฟับอืม ไปแถวโอ้ไปแถวติดดีอยู่นะ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไม่มีโค้งป้องกันด้วยงานได้เข้าแล้ว โดนกระปี้ติดนะ โดนกระปี้ติดโดนกระปี้ติด เปิดเทศกาลในทีนึง ยังไงเนี่ย ไปข้างหน้าแปดช่องโอ้โหไปข้างหน้าแปดช่อง
สร้างแลนด์มาร์ค
ว้าวว้าวว้าวไม่ธรรมดา <laughs> สร้างน้ำแข็งใสด้วย ไปข้างหน้าแปดช่องจากอะไรเนี่ย อ๋อไปจากนี่นะไปไปข้างหน้าแปดช่องจาก ยู เอฟ โอ
สิบสอง
ไงเนี่ย แปดไม่ติดนะ จอยอเพื่อนจอยอ
สิบสอง
ต่อสิบสองวาร์ปเนี่ย อัดวาร์ปนะ อ่าเดี๋ยวถอยกับหลังก่อนถอยกับหลังก่อน ถอยกับหลังเดี๋ยวนะเรา วาร์ปเลยดีกว่าเนาะฟับเออเป็นแดงของฉัน ขังคุกหน่อยไหมล่ะ มับไม่ขังนะ เชิญไปทีนึงเอ้ยหอไปสร้างแลนด์มาร์กไหม หอไปสร้างแลนด์มาร์กดีกว่าเราชิงจบวิกเลยดีกว่า ฟับอืมเด้งดึงเด้งดึงเออกับดักวางกับดักวาง
ตาฉันแล้ว
เออ เบิร์นได้ไหมเบิร์นได้นะ
สอง
ฟับไปแดงฉันขังคุกหน่อยไหมล่ะ
ที่ที่จะย้าย
มับโอ้โหไม่ขังแต่ก็เชิญไปทีนึงเออ ไปมุมไปนี่พิเศษไปดิเออ <laughs> เอ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไม่เนเทศนะทุกคนเดี๋ยวเราชิงจบวิกเลยดีกว่า ฟับอ่าไปแถวไหมไปนะครับเอ้าไม่เนเทศอีกนี่ก็จบวิกก็ดิ ว่า ตบลิลลี่ลองกองทีหนึ่งนะ
นักลงทุน
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้
ลิลลี่ลองก้านะว้าวใส่หมวกลิกาไทเทเนียมมาใส่รองเท้ากระขังยูนิคอร์นมาใส่รองเท้านินจาก๊อปปี้มาแล้วก็ใส่เกาะลอยฟ้าหลุมดำมาโอ้โหโหดไปไหนเนี่ย โหดไปไหนนะ <laughs> อ่าเกาะลอยฟ้าผมไม่เดินหน้าถอยหลังนะ อืม เคลื่อนย้ายไปแถว
กรุณาเลือกพื้นที่
วับอืมไปแถวไหมอ้าวไปแถวนะ ไปเลยดีกว่าไปแดงฉัน ฟับชาร์จโล่เลยดิ ไม่มีอะไรมีอะไรเออ เบิร์นได้นะเบิร์นได้ เอ้าไม่มีเนเทศเหรอ <laughs> ไม่มีเนเทศแล้วก็วาร์ปดิเออ ฟับ ไปแถวไหมเอ้าไปนะครับไปแถวนะ ไปแดงฉัน ชาร์โล่หน่อยหมวกอักคิวโอ้โหหมวกอักคิวไม่ชาร์จโล่เลย เออ หมวกอาร์คชิวไม่ชาร์จโล่เลย เคลื่อนย้ายไปแถว ฟับอืม งานจะเข้าแล้ว เอาไงเพื่อน ไปแล้วนะไปแล้วนะ ทำลายกับดักแล้วด้วย ดำวาง อืม เชิญโอ้โหติดหมวกนะติดหมวก ไงเพื่อน ไงจ้าไงจ้า อ่ะถอยสิอ้าวมีซื้อคุกกี้มาเหรอเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ <laughs> เดี๋ยวเถอะไม่ซื้อคุกกี้มาใช่ไหมถอยกับหลังไปลูกถอยกับหลังไป อืม ขังคุกมัน มับทีนะอ้าวไม่ขังนะไม่ขังนะ เชิญนะครับจากบัตรเชิญนะบัตรเชิญโอ้โหย อย่างเนี้ย อืม ไปไปแถวไหมเอาไปแถวนะถ้าเกิดไปแถว ฟับ ไปแดงฉันขังคุกปะล่ะขังคุกปะล่ะมับไม่ขัง เชิญไม่ได้เอา ข้ามทาง คูณสี่นะ เป็นเท่าไหร่เนี่ยเป็นคูณสิบหกนะหอไปสร้างกันมากอยากขังมันเหลือเกิน <laughs> เออ ขังดีไหมขังเลยดีกว่าเผื่อมันขังขังคุกไหมมับเออขังคุกไปทีหนึ่งเออจากนั้นเราก็เอากับดักวาง กับดักวางเออมับขาย อืม ยังไงจ้าไงจ้า ถอยกับหลังนะ ไงเอ้ย วาบลงเมือง กับดักว่างงานจะเข้าแล้วงานจะเข้าแล้วโดนทีนึงโอ้ยดูนั่งตามช่องนะ อืม <laughs> เดือดเดือดเดือด ยังไงไม่แดงด้วย อัดยอมโดนเนเทศนะเอ้ยเดี๋ยวเราจะหาทางจัดการเขา เออ ปั๊บอืมเดี๋ยวเรา วาร์ปตรงนี้ก่อนฟับ ชาร์จโล่ยังไง
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปมุมไปนี่พิเศษได้ไหม อ่าไปแถวนะครับไปแถวก่อสร้างเนาะเมื่อกี้ไปแถวเดี๋ยวไปขังคุกหน่อยลูกขังคุก
ที่จะย้าย
มับโอ้โหไม่ขังคุก เออ กับดักวางเชิญวินเอาหมวกหลุดก็ตายหาดีอย่างนี้ว้าวโหดจังวะ อีโว
นักลงทุน
สีกันดี ว้า โหดเกินเนาะแหมฟุกฟุกฟุกทุกคนฟุกเออ เราก็แค่ฟุกอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครเปิดก็ขอให้ได้ตัวดีกันนะ สำหรับผมมองว่า อีโว สีกันดีมันก็แค่เล่นได้นะมันไม่เก่งอะไรเลยนะครับที่ชนะได้เพราะว่าฟุกนะยังไงก็ขอบคุณคนที่ติดตามชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย